สวัสดีครับ วันนี้พี่เปาก็จะพาไปดูตู้โชว์นะครับ ตู้โชว์พี่เปานะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปซื้อตู้โชว์ของพี่เปามาเองแล้วนะครับ นี่แล้วก็มีรถที่ประกอบใหม่ด้วยนะครับ นี่ ครับ ประกอบเอง นะครับ ให้พ่อกับแม่ช่วย นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับ นี่ นี่ แล้วก็ มีคนขับอยู่ข้างใน เป็นดิลิคุย นะครับ นี่ คนนี้นั่นเองเป็นคนขับ ของเรา นะครับ แล้วก็ไว้ด้านหลังเลย เอาบรรทุกไว้ นะครับ และนี่คือตู้โชว์ของพี่เปา ทั้งหมด มีตู้เดียว ตู้เดียวคือตู้กับข้าว เหลือตู้แล้ว ไม่มีตู้ที่ใช้ได้แล้ว มีตู้นี้ครับ เละเทะมากเลย แล้วดูตู้ขนมครับ นี่ตู้ขนม ขนมนี้แรงมากข้าวเกรียบกุ้ง PR นี่ครับ PR มีทั้งรสมะเขือเทศกับรสกุ้งนะครับ นมโฟร์โมส นะครับ นี่ก็บ้านของพี่เปา A B C D E T อันนี้เรียนเลขพี่เปาที่เรียนเลข นู่นทับหน้าห้องน้ำ ใหญ่มากใหญ่ ใหญ่โตมโหฬาร นะครับนู่นของเล่นพี่เปา นู่นลังเล่น นะครับเนี่ย
ฝากกดติดตามอะไร
ช่อง BABY อั่งเปาด้วยครับสำหรับคลิปนี้พี่เปาก็ต้องขอลาไปก่อนนะสวัสดีครับบ๊ายบาย